สวัสดีครับผม ผมแซมครับฮุนไดนีโอทีม C ครับ วันนี้ผมจะมา บอกถึงวิธีการปรับ อุณหภูมิภายในรถนะครับสำหรับรถจอดตากแดดนะครับ ให้อุณหภูมิภายในรถเนี่ยระบายความร้อนออกไป และก็สามารถสตาร์ทรถทำให้แอร์เย็นได้ ด้วยฟังก์ชันที่เราอยู่นอกรถ ยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ว่าทำยังไงกันบ้าง เชิญชมกันเลยครับ ครับผมขั้นตอนแรกนะครับ เรากดปุ่มปลดล็อกค้างนะครับ เพื่อเปิดกระจก นะครับ คู่หน้า ประตูบานข้างซ้ายและขวานะครับ แล้วก็ประตูท้าย เพื่อระบายความร้อนของรถ เมื่อเราระบายความร้อนของรถเสร็จนะครับ เราจะทำการล็อกนะครับ ค้าง เพื่อปิดกระจกนะครับ แล้วก็ประตูข้างซ้ายขวาและประตูหลัง นะครับ เมื่อเราปิดกระจกทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เราจะทำการสตาร์ทรถนะครับ โดยการกดล็อกอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกดโฮค้าง รถ จะทำการสตาร์ทนะครับ และเปิดระบบแอร์ให้อัตโนมัติ เพื่อให้ ภายในรถ เย็นนะครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับเกร็ดความรู้การระบายความร้อนภายในรถ แล้วก็การสตาร์ทรถจากระยะไกล ผมว่าคงเป็นประโยชน์กับลูกค้านะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้ทาง ฮุนได นีโอ ทีม C ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรแนะนำดีๆมาเพิ่มนะครับ ก็ฝากติดตามด้วย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ